เราจะมาดูเรื่องของพรบงบประมาณปี หกเจ็ด
ค่ะ
เนี่ยผ่าไส้ในมาดูนะฮะ
ค่ะ
วงเงินเนี่ยทั้งหมดนะฮะที่ที่จะใช้เงินเนี่ยอยู่ที่ สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาทครับ
โอ้
สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาท กระทรวงที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณสูงสุด ห้า อันดับครับ
ค่ะ
อันดับหนึ่งกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
อันดับสองกระทรวงศึกษาธิการ อันดับสามกระทรวงการคลัง
ค่ะ
อันดับสี่กระทรวงกลาโหม และอันดับห้ากระทรวงคมนาคมครับ
ค่ะ
นี่คือห้าอันดับของกระทรวงที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณสูงสุด ห้า อันดับนะครับพิจารณากันไปเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ อืม
เอามองไปข้างหน้าเลยครับ ภายหลังหากการประชุมครั้งนี้สิ้นสุดลงในวันศุกร์ สามถึงห้า มกราคมแล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อ
ค่ะ อืม
นะครับ วาระแรกรับหลักการเสร็จต่อไปจะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการวิสามัญกลั่นกรองรายละเอียดต่างๆนะครับก่อนที่จะเสนอที่ประชุมสภาให้พิจารณาต่อในวาระที่สองก็คือเรียงตามลำดับมาตราวิจารณ์กัน วิพากษ์กัน
ค่ะ
แล้วก็ลงมติโหวตในวาระสามนะครับก็คือเห็นชอบนะครับ
อืม ค่ะ
อยู่ในช่วงของวันที่ สามถึงสี่ เมษายน
อืม
ก่อนสงกรานต์ เท่ากับว่าพรบงบประมาณเนี่ยน่าจะแล้วเสร็จเนี่ยก็อยู่ในช่วงเมษา
อืมค่ะ
นะครับแต่จบวาระสามยังไม่จบจริงๆนะครับ
ทำไมอะคะ
เออ
มีอะไรต่อ?
เขาต้องส่งต่อไปให้วุฒิสภาอีกนะครับ
อื
อ่า น่าจะอยู่ในช่วงวันที่
มค่ะ
เก้าถึงสิบ เมษายน ก่อนสงกรานต์
อืม
นะฮะ
อุ๊ย
สวไม่บ่นแล้วครับ
เฉียด เฉียดไปนิดเดียวเลยนะคุณ
ให้ไปก่อนวันหยุดให้ไปอ่านไงฮะ เออนะ
<chuckles>
น่าจะอยู่ เก้าถึงสิบ เมษายนที่จะส่งให้กับสว
ค่ะ
หลังจากนั้นสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็จะนำร่างพรบงบประมาณขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน เพื่อประกาศบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไป
อืม ค่ะ
เท่ากับว่าหลังสงกรานต์พรบงบประมาณน่าจะ
ได้ประกาศนะ
ได้ใช้
ประกาศใช้
อย่างไม่มีปัญหา
<clears throat> ค่ะ
นะครับ ถามว่าถ้ามีปัญหาแล้วจะเป็นยังไง เออ
นั่นน่ะสิ ดิฉันก็ไม่กล้าถามเลยนะ
รัฐธรรมนูญนะครับ
เออ
มีทางออกไว้ครับ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ
ค่ะ
บัญญัติเอาไว้ครับ ไม่ว่าฟ้าจะถล่มดินทลายนะฮะ หากสภาพิจารณาร่างพรบไม่แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยห้า วัน
ค่ะ
นับจากวันที่สภาได้รับร่างพรบงบประมาณจากครม.ให้ถือว่าสภาเห็นชอบร่างนั้น พรบงบประมาณอัดโดยอัตโนมัติทันทีนะครับนี่คือทางออกฉุกเฉินที่มาตรา
อ๋อ
หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บัญญัติไว้ชัดเจน
ค่ะ
สรุปสภาผู้แทนราษฎรจะได้รับร่างพรบงบประมาณจากครม.เนี่ย
ค่ะ
ได้รับพรบงบประมาณเนี่ยนะฮะ ยี่สิบหก ธันวาที่ผ่านมา
ค่ะ
เท่ากับสภาต้องพิจารณาร่างพรบให้แล้วเสร็จภายใน แปด เมษายนนะครับอืมวุฒิสภาก็ต้องรับร่างพรบเห็นชอบภายใน ยี่สิบ วัน
อา
ถ้าพ้นกรอบเวลาที่กำหนดรัฐสภาเตะทวง สว
ค่ะ
เตะถ่วง
อา
ไม่ได้
อา
ถือว่าวุฒิสภาเห็นชอบโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกัน หากเกินยี่สิบ
อืม
วัน
ก็คือต้องไปรีบศึกษารีบอ่าน
ใช่ครับ
ให้จบเบ็ดเสร็จ แล้วก็มีความคิดเห็นยังไง มีข้อคิดเห็นยังไง เสนอแนะยังไงก็ว่ากันมา
นี่คือรัฐธรรมนูญ
อา
นะครับที่กำหนดเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะบอกว่าถ้าสวเนี่ยพิจารณาไม่แล้วเสร็จภายใน ยี่สิบ วันพ้นกรอบกำหนดเวลาให้ถือว่า
ค่ะ
วุฒิสภาเห็นชอบโดยอัตโนมัติ
อืม
จะเห็นว่าโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลไม่ได้อยู่ที่พรบงบประมาณผ่านไม่ผ่านเพราะดูตามข้อกฎหมายแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
น่าจะผ่านแน่นอนอย่างไม่มีปัญหา แม้จะมีเสียงคัดค้าน
อืม
หรือพิจารณา ไม่ทันตามระยะเวลาแต่กฎหมายก็กำหนดเอาไว้
ค่ะ
หากพิจารณาไม่ทันตามเวลานี้ให้ถือว่าเห็นชอบโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
นะครับ ก็น่าจะอยู่ในช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยแหละครับ
ค่ะ หลังสงกรานต์
ถึงจะมีการใช้นะฮะงบประมาณปี หกเจ็ด ได้อย่างสมบูรณ์นะครับนี่คือไทม์ไลน์นะครับของเอ่อเรื่องของพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ
อืม ค่ะ
สิ่งที่รัฐบาลจะต้องจับตามองนะครับก็คือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
คือ
แก้ไขปัญหาปากท้อง
อืม
หนี้สิน
ค่ะ
และก็ความชัดเจนอีกชัดเจนหนึ่งก็คือว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ต
อืม
หนึ่งหมื่น บาท นะครับ
ค่ะ
ที่ตอนนี้กำลังรอคำตอบจากกฤษฎีกาอยู่
ใช
นะครับมีหลายเรื่องที่เราจะต้องจับตามองนะครับ
่
นี่คือไทม์ไลน์
ค่ะ
ของการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกเจ็ด ครับ